Too expensive แพงเกินไป Too cheap ถูกเกินไป Too cheap ถูกเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
Sheep.
I wanted to buy a new computer game, a new computer game, but my dad said แต่พ่อของฉัน said ช่องสองคือพูดไปแล้ว ถ้า say นี่คือกำลังพูด I am saying ฉันกำลังพูด said คือคุณพูดไปแล้ว พ่อพูดไปแล้วคือ said said said
Said.
said พูดไปแล้ว It was ก็คือ it is it was เป็นเรื่องอดีต It was too pricey มันเป็นอะไรที่แพงมาก แพงเกินไป too too pricey แพงเกินไป It was too pricey แพงเกินไปนะครับ
True. Paris.
It is it was พูดถึงเรื่องอดีต พูดถึงเรื่องอดีตทุกอย่างเหมือน want เนี่ย
What?
want ถ้าเติม ed ก็จะเป็น wanted wanted ก็คือต้องการแล้ว ฉันต้องการไปแล้ว ไอฉันต้องการพูดถึงเรื่องเมื่อวาน I wanted to buy a new computer game, a new computer game ก็คือเกมคอมพิวเตอร์ใหม่ but แต่ but but แต่นะครับแต่ but แต่ my dad พ่อของฉัน said it was too pricey, was too pricey แพงเกินไป too pricey too price มีรอเรือด้วย pricey pricey แปลว่า price
Life. Life.
Price
Life.
price ตัวนี้มาจากคำว่าเสียงไอเนี่ยไอน้ำแข็งนี่มาจากคำว่า ice น้ำแข็ง ice แปลว่าน้ำแข็ง เสียงไอถ้ามี pr คือตัว p ก็เป็น price แปลว่าราคา price แปลว่าราคา
Night.
ถ้า vice vice นี่ก็คือ ไว้ w วแหวน ไว้จะใส่ตัว t ลงไปอ่านว่าถะ twice แปลว่าครั้งสองครั้ง twice แปลว่าสองครั้ง twice แปลว่าสองครั้งนะครับ twice แปลว่าสองครั้งนะครับ Mice อันนี้ mice แปลว่าหนูหลายตัว mice ก็ได้ mice แปลว่าหนูหลายตัวนะครับ vice W R vice vice boss รองหัวหน้า vice boss รองหัวหน้า
White.
vice president รองประธานาธิบดี vice PM รองนายก vice PM อย่างเงี้ย vice รอง manager รองผู้จัดการ vice ตัวนี้แปลว่ารอง vice กับข้างล่าง vice แปลว่ารอง เป็นรอง vice ไม่ใช่ vice vice ไม่ใช่รองภรรยาน้อยนะ ไม่ใช่นะ vice อันนี้คือรองนะครับ รองนะครับ อันนี้เป็นรองตำแหน่งที่เป็นรอง
Third.
mice แปลว่าหนูหลายตัวอย่างเงี้ย twice แปลว่าสองครั้งต้องให้ได้ price แปลว่าราคานะครับ ราคา nice แปลว่าดี you are nice nice ก็แปลว่าดีเห็นไหมออกเหมือนน้ำแข็ง ice ต้องใส่นอหนูเข้าไปก็เป็น nice แปลว่าดีนะครับ
Night.
Have a nice day.
Yeah ใช่ a nice day ถูกต้อง
อืม
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do?
Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get here? I'm officially confused. High up on a tightrope, maybe 1,000 feet. But I'm just too proud to ask you to catch me. Oh, I don't wanna lose you, 'cause of my fears. Oh, you're so much closer than you appear. I'm scared I don't know how to keep you. Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do?